ล้างพุ่นกันทิศอีกคนนึงนะครับ
แห้งคือตัวนั้นจังเนาะนะทอดเลยละลูก
ถอดเลยพอถอดเลยครับว้า ตัวนี้ยังหาวอยู่ครับนี่ตัวนี้ ดึงเบ็ดลง แห้งดี
เมื่อยแล้วหรอมั้ย นี่
เรียบร้อย ไม่ของมาได้ทางเลย
เฮ้ยลูกบอลลูก เอาเลยฟาดเลย
อืม
สวัสดีครับพี่น้องกลับเอามารอบสองได้ครับบาทนี้ที่ท่านได้เปลี่ยนหัวสุด <laughs> มามาเบิ่งไอ้สายเพิ่นหวานปลากระเดือดอู้ยเพิ่นนะจากภาคอยู่นะ ทั้งขี้ตมทั้งมาหอยหอยมีโอนดีอยู่บ่ไอ้สาย ค่อยก็มีแห้งได้เอาพุ่นละว่ามันแห้งอีหลียังเรามาเก็บเอาจากออม พี่น้องมาหลายเด้ครับมื้อนี้ เต็มอยู่พุ่นนะ เพิ่นว่าปลาข้าวอ้อแหอยู่ฮะจักมันปลาข้าวเขาปลาคอว่าท่าน
ผู้ใดสิเจอครับวันนี้
ทาลุ้นอยู่ <laughs> เอาเงินแล้วกันเบิ่งนี่เฮ้ยจื้อ
น้ำกับบก
ถ้าเบิ่งปลาข้าวน้ำโตได้เดี๋ยวนี้
นี่ครับมาหอดน้อง ลำพะยังแล้วครับ เมื่อกี้ไปเบิ่งเพิ่นว่านแหครับผม พอหน่อยยางลงไปแล้วครับ ไปลุ้นน้ำกันครับ
พี่น้องเอ้ยยามเฮ็ดยามมือทิ้ง
นี่ครับมันยังยิน
<laughs> ว่าเรามายามแต่มื้อเช้านี่แหละครับมาแล้วประเทนปลาทื่อด่างทื่อเพลือกันเลย เอาปลาด่างปลามองว่านแหสักก่อนครับ ยามเบ็ดครับอันนี้พี่น้องแต่ว่าลางนั้นตีเงินได้ลูกปลาเพลือพี่น้อง
จริงแล้วครับ
นั่นปลาฟอร์มคือสัน
ปลาเป้า
โอ้ปลาเป้าแม่เว้าผิด
ที่
โอ้ยคือมันปลาเข็งวะปลาเข็งนะมาลูก
แม่นบ่ล่ะครับ
โอ้ปลาเข็ง เดี๋ยวมาคือสั้นๆห่วยว่ามันเจอปลาเป้าอีแล้วบ่สันน่ะ
โอ้โห แต้มแรกเข้ามาแล้วครับ
ฮะ นี่แหละครับตัวแรก มีปลาแนวอื่นมาคาบเลยนี่ลูกแต่มันกินไม่ได้
ครับ มีหลองรอย
บัดเอาเหยื่อปลาเข็งมาเสิร์ฟคือมีมาสวาบเพื่อสัน แต่มันมีร่องรอยนะหอยเหี่ยวขาบจบเจออยู่เลย
ไป
ปลาขาวน้อยบ่
มื่อนี้พอใส่ลงไปนี่เมื่อเลยมั้งครับครับ
มีได้ลูกจะนี่คืนขึ้นทางเหนือ
อ๋อ
ประมาณ โอ้ว่ามันร้อยหลังผมได้พี่น้องก็ได้มายามนี่ละ มันก็เห็นปลาเข็งตัวนึงครับ แต่ว่าเมื่อคืนมันล่มปลาจังละกินเบ็ดพอสำเร็จแล้วถ้าลุ้นเด้อครับพี่น้อง
พี่น้องมาวักซองได้ครับบัดนี้
เบ็ดที่สองแล้วพี่น้อง ตอนนี้ แล้วบ่
<laughs> เที่ยงแล้วสวัสดีครับ
มายามสวย โอ้มันหมดแรงแล้ว
สมัยตอนเช้าก็สิดิ้นจุบจับจุบจับอยู่มั้งครับปลากดนี่
โอ้ยมายามสวยแล้วมันน้ำฮ้อนแล้วเพิ่นหมดแห้งแล้วครับตายแล้วล่ะมั้ง
ยังมันตายครับแต่ว่าเหมือนแห้งดิน
โอ้จนคิดว่าตายแล้วทีแรก ฮะเจอแล้วตัวนึงแล้วครับพี่น้อง
มาผมถือนี่ให้ครับพ่อ
เออ แดดฮ้อนเพิ่นละหมดแห้งดินเนาะ
เตรียมที่สองครับปลากดเฮาครับ
เมื่อนี้ไปหลายมองหลายบ่อนสอบได้มายามพี่น้องเอ้ย หักแงงไปนำอยู่ด้วย ลืมเอาครีมเสียละครีมได้แล้วเด้ลืมพี่น้อง
โอ้หักยากอยู่ดิ
ยากได้ลูกมันแข็งเติบเด้
ตัวน้อยนี่คันเป็นตัวใหญ่กว่านี้นี่คัก
ขั้นตัวใหญ่ก็พอมีหักเลย
แข็งเลยแล้วครับ นี่นะครับบรรยากาศ
เพราะว่ามันมีสามแง่งถึงสันหลังกับปานนั้นได้ระวังถึงสามด้าน
เที่ยงเที่ยง
ตัวหนึ่งละพี่น้อง โอ้สองเนาะกับปลาเข็ง
สองตัวครับ
แต่ว่าปลานี่เพิ่งได้ตัวหนึง
แต้มแรกปลาเข็ง
แต่มื้อนี้มองหกนั้นมีที่เสือไปครับมื้อนี้หาลงเสือแต่จุดที่เป็นแปลนเนี่ย
พี่น้องครับ อย่ามาหลายลังเลยครับนี่ครับเบิ้ง
เพิ่งเห็นกำลังปีงนะครับพี่น้อง กระตองมาดูลูกปรากฏอยู่ได้เหลียวไป
ครับ ตัวนี้ยังหาวอยู่ครับนี่ตัวนี้
น้ำเริ่มฮ้อนแล้ว โอ้เลยงามตัวละพี่น้อง พี่น้องเบิ่ง
โอ้โห ดึงเบ็ดลง
ฮึบฮึบ
แห้งดี
เมื่อยแล้วหรอมะ นี
เรียบร้อย
่
มา ถือกระต้องให้ครับ
เดี๋ยวพอถอดคันกันนะ
เตรียมสามครับเตรียมสาม
อ๋อ นึกว่าเรามีพ่ออีกเสียแล้ว อย่ามาตั้งกงตั้งไก่
เป็นนิ่งๆนะครับเนาะช่วงไฟ
แม่นลูก โต
แต่ว่าปรากฏตายยากอยู่เลยเนาะครับ
ทนอยู่แล้วลูก
ปกติโหติดตาโดนเหรอตอนเที่ยง
จักละจับลายเลยแล้วหลงลายจับแล้วล่ะพอน้อยก็ได้ แดดฮ้อนละตาลิงตาลาย เออลายนี้ละเว้ยตรงแม่น ต้องเฮาลายหลังมัน
หักยาก ปึ๊บ
ทบกลับไปกลับมานะลูก แต่ก็ระวังตัวจูพี่ก็ไม่ธรรมดาได้นี่คมพอได้
ร้อย ตัวนั้นก็ปัก ปักเก็บอยู่ครับแต่ว่าก็จะบ่บ่ปวดคือยังเงียงมาดีครับ
เอาลูกบัดนี้เอาแนวมาเสือดู
อ่ะครับ
เดี๋ยวพ่อพายเลยก็ได้แล้วได้สะดวกดี
นี่ เตรียมสามห่อครับปลากดตาโลครับผม <laughs> เบิ่งพี่น้องบรรยากาศแปลกๆได้ครับมื้อนี้ยามเบ็ดยามเที่ยงครับผม
มันมาเพราะปลาน้ำแห้งหนองสองห้องเอาปลาซะก่อนครับพี่น้องเพิ่นสูบน้ำมันบกลงบกลงเห็นแต่ปลาทั้งเบิดห่วยเอาปลานี้ซะก่อนแล้วจังค่อยไปยามก็ได้ดอกว่าเบ็ดไปลุ้นต่อได้พี่น้อง
หมองนี้มันเป็นร่องน้ำเข้าไปตัวนี้ครับ
มันเป็นทางควายตะเก้าหรือมั้งลูกทางงูทางควายลงกินน้ำกินในตะกอน
อ๋อ มันกล้วยยางลงกินน้ำ
หลังคือขั้นเบ็ดสีเปะ
เฮ้ย เอาพ่อแม่นเอาแล้วบ่ครับพ่อ
จังว่าน้ำป่าผมเลยโอ้ยป่าที่ทง
โอ้ย พอสิส่งนี่บอกตามตรงเลยครับถ้ามันเป็นๆอยู่กับพ่อรับยังรับกินได้อยู่ครับแต่ว่าขันตายแล้วนี่เอ้ย
ใครอยู่ ตัวเป็นอยู่แล้วลูกกูนะพี่น้อง <laughs> ปิ้งแซ่บแท้ๆได้แต่ว่าเบิ่งโตเพิ่นมีน่ากินแท้ดอกแต่บ้านมันสุกแล้วโอ้แฮวเพิ่นปานสลามดึงออกมาได้ปะเนาะน่าจะได้นะนี่ดีเอาบานโอ้ยโอ้ถุงอยู่พี่เนาะลูก พ่อน้อยลงหน้าลงหลังแล้ว
แถมซีแล้วครับ
โอ้โหปลาเข็งคือบืนขึ้นมาหน่อยนี่ลงไป
หือ
ฮะสองตัวแล้วเว้ย
ลุ้นกันไปยาวๆมื้อนี้เบ็ดเพิ่งได้สามสิบหลังบ่ครับพ่อนี่ครับ
ฮะ
ยังเหลืออีกหลาย
ประมาณนี้แหละลูก
ยังเหลืออีกหลายมื้อนี้ร้อยร้อยหลังครับพ่อน้อยบอกว่าร้อยหลัง
สามสิบกว่าๆนี่นะ
ฮึบติดแล้วนะครับคุณนะกลาง
พี่น้องเห็นบ่เนาะกลางเกาะคุณครับ
กลางลำเลยมันบ่ลึกติครับพ่อครับ
ประมาณเพียงแอวพอห้ามใต้หอนไหมเดี๋ยววะยั่งไปน้ำหอนไหมนี่หอนไหมแนมคอนไม้ดีๆเด้อลูกของดำๆเลยไว้เหยียบไปตามนี้ลงลงพื้นเลยก็บ่เลิกปานใดเด้
อ๋อ ครับ ครับ
ประมาณนี้ลงเลยก็ได้ลูกไปขอนยันตก
ไปมาหอดเกาะกลางแล้วครับ
โอ้ตัวงามตัวตัวนี้
เย่เข้ามากลางแล้ว
ตัวนี้คืออยู่เกาะกลางครับพี่น้องโอ้มันสวยมันดิ้นจนเมื่อยแล้ว
นี่นี่
ตัวนี้ใหญ่กว่าทุกตัวอยู่เอาลูก
ยังงามยังงาม
หักแง่งคาสลิงคือเก่าแล้ว
เสียง
ก็เรามาเสื้อน้ำยั่งกับมากป่ามันตัวงามครับพี่น้องเสื้อน้องกุดกว้างกับเมื่อนั้นกับลูกสาวก็ได้อยู่เด้ปลาดุกใหญ่ตัวนึงกับปลาแนวอื่นแน่แต่ว่ามาน้ำยั่งโอ้ยปลางามคักอีดีครับ
ครับ
ถึงจะได้น้อยตัวแต่มันความสวยงามน่ากิน
ความสวยงามความเสียบ
แน่นนี่ลืมแต่ว่าถงอยู่น้ำลูก
นี่
เอาถงแล้วเด้อพี่น้องตัวที่ห้าแล้วบ่ลูก
ครับพ่อ
ห้าคือสี่บุลืม <laughs> กำลังสวงแดดแล้วครับพี่น้องแดดฮ้อนระบาดนี่ ตอนนี้เที่ยงกว่าๆไปหาคอนไปทางบ่าย
ทางพุ่นพ่อได้ใส่บ่ครับ
ซื่อลูก คือไปฝั่งนี้แล้วไปโค้งอ้อมมาฝั่งพุ้นได้บัดนี้
อ๋อ
อ้อมรอบไปเลย
ครับผม ย่างเล่นน้ำไปน้ำนี่เย็นอยู่ได้หรอครับ
เอา
<laughs> เฮ้ยยังหนาพ่อน่ะ
งูข้อแดงสรุปคุณนะโอ้ย เห็นป่ะพี่น้องคุณนะ งูลอยน้ำ งูข้อแดงซัดจวดจวดไป
มีผิดป่ะครับพ่อ
มีที่ลูกหลังนี่ก็ได้
อืม
โอ้อันงูวังยาบอก
ครับ
อ้าวมีแน่คือเดี๋ยวได้ลูก แต่ว่าเป็นแต่พ่อแต่แม่เพิ่นว่างูข้อแดงคนน่ะ
อ๋อ
คล้ายๆงูด่างแห พันสายพันธุ์นึง พันด่างแหพัดข้อมีแดงเป็นงูข้อแดงที่
ครับ
เป็นแต่มีพิษตรงนี้ก็ได้
ไปครับไป
เออ
เห็นตะดินตับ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 อยู่พุ่นครับ
เห็นแต่น้ำเพิ่งว่าภาพเห็นว่าพี่น้อง ว่ามันแม่นแล้วล่ะ
<laughs> โอ้โอ้
โอ้ปรากฏจะได้ลูกกระตองมาลูก
มาครับพ่อ กระตองครับ
นักคือเก่าละกันพลาด
กันพลาดกันพลาด คนนะเฮ้ยปรากฏไต นี่ครับผมดินเบื้องครับ
ถึงจะตัวน้อยแต่ตัวงามถ้าได้พี่น้อง
ฮึบ
นี่
นี่ถอดให้เบ็ดไทยครับ
ถอดลูกเครื่องลำได้พอเสียบลงเป็นดินทราย
อืม
เลยได้เสียบเลิกแน่ อ่ะย้อนลงมาจากไหนลูก ไว้ลืมข่าวละเอาไป
ปรากฏอย่างเดียวเลยครับช่วง
ลืมพายน้ำลงมากินน้ำแล้วลูก
เอาพ่อกินว่าครับจะมีอยู่ด้วยครับ
โอ้กิน เยอะน้ำแล้วมันคอแห้ง <laughs> แดดฮ้อน
เพราะว่ามีขวดน้ำน้อยๆไว้
อึ๊
ขวดใหญ่เลยมันโผกยากครับ ต้องเอาขวดน้อยๆไว้
โอ้ หักแล้วเป็นคมอยู่เด้
นี่ครับพักกินน้ำกินทา
กินน้ำก่อนเด้อพี่น้อง
ปุ่นนะบอล เอ้ยเพิ่นเผาอ่ะนี่ แนมสบายตาขึ้นบ่หกบ่หยัง
ของหันเป็นแต่ย่านงูครับพี่น้อง
ของเทียกากิเลียนแล้วเขาบูมานะครับ
มันหกหลายก็ได้
บ้า
ลุยต่อได้อครับพี่น้องบ้าน ลองน้ำไปนี่แล้ว
น้ำ นี่ครับ พ่อน้อยบอกว่าปลาขาวมัน มาเต้นโชว์อยู่แถวนี้ป่ะครับพ่อ
เออมองนี่ละพอกับเสือเบ็ดอยู่ฝั่งนั้น
โอ้โอ้
หันลุยโดดหู้ปลาข้าวนั่น
<laughs> มื้อไหนน้องเขาจังสิได้พ้อกันนี่
จังว่าเนี่ยเนาะเสือเบ็ดกับวังว่าเฮ้ยมันมาขาบมาเหนื่อยเมื่อเลยเนาะมันละหิวกัน
<laughs> ครับ
เหนื่อยมาสอบปึ๊บ
เออ เอ้า
เดี๋ยวไปคือห้อยตรงตูนอยู่หลังนั้นลูกมาเอ็นเลยเป็นนั้น
ปลาคอคือปลาบูนะ
ค่ะ เข้าเบ็ดหยองเลยเนาะ
ครับ
น่าจะเป็นปลาโขโอ้โหคือเลิกเท่าไหร่ มองเล็กมองตื้นพี่น้องบางมองก็เป็นขุม
หลัง หลังนี้ก็บ่หลอนครับ
ท่านไปย่างสบายย่างตามขอบไปเด้อลูก โอ้โห โอ้ เหมือน
<laughs>
ทอดคันเบ็ดไม่ได้เหมือนเสย เห็นปลาข้าวบอลเสียบทั้งย่างเลิกเลยเด้โอ้ยมันตายแล้วบ่ลูกก็เป็นทรงนั้น ดินเมยตายโคโล
มันดิ้นแล้วมันเกี่ยวขึ้นเกี่ยวขึ้นเกี่ยวขึ้น
มาสวยครับพี่น้อง
เบิ่งครับ
เข้าเบ็ดจังเงินจังเงินตายโคโล ที่แรกว่ามันปลาคอ มือเถอะเนาะ เป็นเถือก โคตรอะไรละโอ้ แต่มีเน่าได้ครับ ปลาหนังนี่เน่าเนี่ยเด้อพี่น้อง
หัวแห้งหมด
ยืนมีอยู่ ยันคันเบ็ดเทกับนะ ตอนนั้นจังทอดคันเบ็ดเถอะพอเด้อกดออกปลากัน โอ้มันแห้งกับปดหยานั่นเนี่ย
หัวแห้งตัวยังเปียกอยู่ ดินไหลจนแบบ
เข้าเอ็นอย่างดี ได้ละบันพี่น้องนะ ตัวงามอยู่เด้ มีท่านเด่นเฮาเด้ครับ เก็บเล็บผสมน้อยไปนี่ละโอ้ตัวนี้ลืมฮักแห้งตัวนี้ไหม
ผักเก็บ
เอาไปเด้อ เบ็ดลาพี่น้องเป็นซีเกดี แต่ว่าอันนี้
ป่ะ
เบ็ดที่ ซื้อปลาลาดน้ำพี่น้องอยู่ห้วยเพิงละ
อ๋อ
อยู่ตลาดห้วยเพิงทีนี้มันค่าเบ็ดมาครับเลยโพสมาคือเป็นตาดีแท้พอน้อยเอามายากเซอ
แถมเบ็ดมานำ
แต่ว่าเจอลาปางซาง สมพ่อขั้นเบ็ดมันคือต่ำๆคือมีได้เพลยถือที่แท้มันเป็นจนเนื้อเขาก็
หลังพุ่นถึกแล้วครับนะครับ
นักอยู่ที่บุญ
แต่ว่าบ่ติงว่ายังครับ
มันเมื่อยแล้วลูก
นี่ครับยังบ่ทันตายเลยครับ
ตัวนี้มีตายครับพี่น้อง
แต่ว่าพอยังเหย้านี่แหละครับ
แต่เลยมีซ้อนหรอกครับมันจะมายมจะมืดแห้งแล้วครับ มันดินจนเมื่อย
น่ะน่ะนอน
เฮามีสีลายเนาะลูก ต้องเฮาลายทางหลังยังมีอันตราย มาตัวที่หกกับที่เจ็ดแล้วลูก
เจ็ดละมั้งครับพ่อ <laughs> จำไม่ได้ไปไหน เจ็ดแปด
ฮะ โอ้ยแม่มันลักลอยอ้อเราบ่ลูก
บ่ได้ครับ
มันเพราะหูดวางยานี่บ่ ลืมข้าวหรือบางเธอ
บ่บ่ออกแล้วครับพ่อ
เนาะปลามันเมื่อยแล้วล่ะ
ไปครับไป
ตกจังไงแล้วพี่น้อง ระวังเด้อลูกหาไม้หีบครับ
เอาเลยครับ
อันนั้นจะทิ้งเมื่อไปเบิ่งด้วยลูกปลาไปเลยฮะ
อึ๊บ นี่ครับ มาเลยครับปลากดปลากด
ปลากดบ่ลูก
ตามเคยครับ
หลังพุ่นก็มีแห้งบ่
ล้างวุ่นกันทิศอีกคนดูนะครับ
แห้งคือตัวนั้นจังเนาะ
เมื่อติงแล้วครับแต่ว่าตัวนี้ยังติงอยู่ครับ ส่วนก้อนนะครับผม ฮึบ
มาทอดเลยละลูก
ถามเลยพอถามเลยครับว่า
อยู่อยู่ที่ เสี่ยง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 ครับพี่น้องปึ๊ดนี่
นี่
มีเสือก็ได้ลูก
ฮึบ
โอ้โหตัวเป็นตะลุดเพิ่นมีเสือเนาะเฮาเกือบ พี่น้องเอ้ย โอ้แนนอยู่ล่ะ <laughs> เฮาขอบปะอยู่
นี่
ปลดได้แล้วพี่น้อง
เอา
เฮาถุงกันเด้อบาดนี้
มื้อนี้มายามอีกฝั่งหนึ่งเด้ครับนี่
นี่ โอ้
ฮึบ
ไข่แน่จักหน่อยบางคันว่ามันเลยมีได้อยู่ได้กินแล้วพี่น้อง พูดเลี้ยวไปไกลๆเห็นบ่ครับ ขาวมามาบ
นิ่งเลย
มันเมิดแห้งแล้ว
ยอมจำนนแล้วบุเนี่ย
เฮ้ยมันตายแล้วก็มีจัก
ครับ ปล่อยลอย
แต่ว่าหลังนี่จะมี
ปลาเสี่ยวโอ้บ่แม่น
โอ้มันตายตายแล้ว
ปลากด
อ๋อใครอยู่ตายก็มีเน่าดอกป่านี่นะ
ครับ
อันนี้ไม่สดๆ ทอดขึ้นมาเลยลูก โอ้แข็งเกเร รุ่นนี้มีได้ห้าเนี่ยครับพี่น้อง เงือกมันเป็นยังตีงเนี่ยอยู่ที่ห้องยา โอ้ยพอไปโคบท้องมันแล้วแวบลงสิบ่
คนก็โคมาแล้ว
อุบิเหตุ
ยังอีกครึ่งหนึ่งบ่ครับพ่อนี่ครับ
ที่หลังอยู่ห่มนั่นก็แม่นได้ลูกนะ
ใส่ครับพ่อ
ฟังพุ่นละ อยู่ห่มไหม
เฮาสิข้ามไปเชิงใดนี่ครับแถวๆนี้ครับ
พุ่นละหลอกเกาะมองกันพอเอาปลาดุกรอบก่อน
อ๋อหมู่คุณบ่ครับ
นี่เด้เกาะหยานี่ รอบก่อน
นี่บ่ครับพ่อ
จำจำได้เด้อคลิปละเห็นอยู่ดอกมองถือซ้อนเดียวสามหลังเด้
อ๋อครับผม
จุ่มสามไหม
อู้ อันนี้คือสิเป็นทาลงเพิ่นเนาะครับนี่เนาะ
กระต้องลูกกระต้อง
แม่นยังพ่อ
เนี่ยเดี๋ยวที่หลังนี่ก็ได้
อ๋อเดี๋ยวครับ กำลังกันท่วงกัน
โอ้สมัยทางโง่ทางควายตะเก้าแล้วลูก
ครับพ่อ
โอ้มันมีได้โง่ได้ควายแล้วกะ นี่ก็ปรากฏคือเก้าได้ครับพี่น้อง
ปวดปวดกินดูดัดดูดัดดูดัด
มุ่งหน้าไปเจ๊กเลย
ฮึบ
อืม
นี่มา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 
เอาถือไว้เดี๋ยวลูก ไปนั่งปดจับเจิมกันนะผม อย่างดีเลยห่มแสง
กลมแสง
แม่นต้นแสงแหละลูกนี่ใบลายๆนี่ แต่ว่าผู้ไทยห้องต้นไม่อัน
ต้นไม้อัน
<laughs> ห้องนี้คือเดียว ถ้าพ่อทำแม่พาห้อง
โป๊ะ
มือหน้าอย่าลืมเด้อลูกเฮากันแนวครีมหักแง้ง
หนีบครับหนีบครับ
แม่น
ใส่ปั๊บเรียบร้อย อุ้ยพี่น้อง
ไปค้นหาสายที่ใหม่แล้ว เข้าฮาดพี่น้องค่ะนะ โอ้ย
โอ้
ปลาเผลอว่าคือกัดหาด หลังนั้นถือได้หรือ
ครับ
เดี๋ยวไปจริง คือตัวน้อยปลาก็เสื่อม เบิ่งครับคือปลาเสื่อม ตัวนี้ จับเลยละพี่น้องปลาเสื่อมตัวนี้น้อยนึงดอก รูดเสียหลัง ดัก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 มันตัวมีใหญ่ครับ ตัวปลาเสื่อม
นี่แหละ เมตูมักคัก
แซ่บเด้ เฮ็ดเลยกินกระแซ่บครับปลาหนัง
ทอดเพิ่นทอดกระเทียมครับพ่อ
โอ้ เด็ดก็ได้หอบไปนำคือเก่าละครับมันย้อนกลับมาเอาอีกไม่ได้เด้ เพราะว่าไปเฮือนทางหน้าเลย
นี่ครับ เอ้า ไม่ของมาจากทางไหน
ขึ้นแล้วบ่ลูก เอาเลยฟาดเลย
อืม
ฟาดไปก่อน
ปลอดภัยไว้ก่อน
กันดูด
อึ๊บ
มันวิดน้ำแล้วพี่น้อง
ตัวนะว่าบ่ได้กัดหลายอยู่เด้ครับนี่
ทีแรกว่ามีได้พอ ปีงละเนาะสำหรับไปมามันได้ต้มอยู่
ครับ เฮาอั่นใส่มาตั้งแต่พุ่นครับ มาอ้อมอยู่นี่ แล้วก็ แล้วก็ครับพ่อ
นั่งเลย
โอ้ โอ้ร้อนครับ
มืนมืนพี่น้อง
วันนี้มือว่าตั้งกับมือนะครับพ่อ
ผมป้ามาให้กับมือ
ผมปลามันตื่นยังยังอยู่ครับนั่น
โอ้ปลาคอตัวนี้มัน
ครับ มันก็ผ่านจากมันยางมามืออยู่นี่นะครับ
ย่างอยู่คู่มือผมมองนี่ครับพี่น้องคิดแล้วเลยพูดอะปลาคอสมพอคนดีน ตัวมีไงปลาเลือดพี่น้องฟาดกันนะลูกฟาดเลย
นี่
อ่าเอาสลิงเรียบร้อย พอเป็นดินแห้งแล้วแม่ เอาฟังกัน เกาะมองเลยเพิ่นปลดง่ายอยู่โอ้ง่ายอยู่เนาะ กินดงเบ็ดแล้วนี่เด้ นี่เรียบร้อยพี่น้อง ปลาค้อครับผมจะเห็นปลาค้อตัวนึงกับปลาเข็งตัวนึงปลาได้เก็ด
นอกนั้นปลากด
นอกนั้นมีได้เก็ด
<laughs> นอกนั้นปลาหนัง
<laughs> ปลาหนังล้วนๆ ไปลุยต่อได้ครับพี่น้อง
ยามย้อนวันนี้ครับ
พักไปเลยก่อนกุมกำ
กลมกลม
กุมกำ
โอ้พี่น้องเบิ่งแดดเบิ่งแดด สุดยอดวะครับอัศจรรย์ใจวะครับ ตอนเช้าบัดหนาวเนาะพ่อเนาะ
แม่น
มื้อคืนฝนลมหนาวโอ้ย
<laughs> ละละเมิดหนาวแล้วละบัด
เอามาเป็นถืออยู่ติล่ะครับนั่น
โอ้ ตายคอรอ
<laughs> ของเสียพี่น้อง ของเสียเลยนี่ถ้าเบิ่งรถ
เจอปลาสลามซบแหลม
อย่าบอกเลยว่ากินแห้งบักคักเลยครับนี่
สลามอีสานโอ้ตายไม่อยู่ดิลูก
เอาบ่เสือดมเบิ่งครับคันว่าตำตัวครับนี่
แต่ว่าบาดสุกแล้วหอมเถอะเด้อพี่น้องเลย
<laughs> แบบว่าจับตัวนั้นขนาดยังบ่ทันตายพอติดมือตำแบบ
เออตอนดิบนี่ข้าวแห้งเด้
ครับ
แต่ว่าปิ้งสุกแล้วหอมเพิ่น ปลาเสียบทง
ปลาสลามอีสานครับ บ่บ่ไปสนอกว่าครับ
<laughs> พอน้อยก็เว้าไปซื้อนี่แหละวะ
<laughs>
นี่นี่นะเว่าเว่าไปสลับพี่น้องเลย
บ่บอกก็บ่ได้หัวเนาะครับเนาะ
อืมเอาเอาถุงเรียบร้อยบ่
หมดแล้วติครับพ่อ
เหลืออยู่สองหลังบ่สองสามหลังนี่ละประมาณนี้ละ
สองหลัง
สามหลังลูกมัน คือเรามีคือได้เหลียวไป
บ่คือติครับ
เอาเบ็ดไป ถ้ามันคือดึงโยนงอมแล้วมาเจอกันนะ
หลังสุดท้ายบ
เนี่ย่เนี่ยห้อนมีร้อนพี่น้องหลังสุดท้าย
สุดท้ายคืออาเจ็บครับ
เมื่อนี้ปลดปลดปล่อยลงแถวนี้แหละครับห้ามัน
เป็นกบ
ย่างกับเป็นกบใหญ่อยู่แถวนี้นะ
หามันยังก็เป็นเหี้ยให้ปลา
แต่พ่อคิดว่าย่างเลย
โอ้มันสิบ่ตายบ่เพราะมัน
มันมีตายได้ลูก
เหย้าบ่ฮอดมือหนึ่งแล้วครับ
ยกเว้นแต่ว่าปลาเรามากินมันแค่นั้น
อ๋อ
เจ้าน้อยมันก็กัดหางแล้วก็เฮิ่นเทิงโคกแล้วก็ลอดกบ
ครับ
ล้างเบ็ดก็ได้พี่น้องโอ้ เดี๋ยวล้างปลาดอกก่อน
พวกน่ะว่าบ่ได้ก็ได้การอยู่เดะครับ
โอ้เป็นกิโลอยู่ได้ว่ามีได้
ครับ
ไปการรู้
พวกน่ะ
เอ๊ะครับผลงาน กับปลาบูก็ได้ตัวนึงได้บางอย่างไม่ได้ถ่ายทำเขาเบิ่งครับ
ครับ
ถือว่าสมาพาควรอยู่
สมมาภาควรมัน <laughs> ก็จัง
โอ้ได้การอยู่แล้วครับพี่น้อง
ครับ
ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิม ออกมายามเบ็ดกับลูกเขยครับมื้อนี้ กับหมานพอได้กินอยู่ครับขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณครับ
พอสมควรอยู่
สมมาภาควรเนี่ยครับนี่ครับ ขอบคุณครับ
ไปกลับบ้านเด้อครับพี่น้องบ้านนี้
เก็บ เก็บยาขึ้นโอ้พ่อแม่นครับ
เก็บ <laughs> ตู้ขึ้นหลังคาตัวลูก
เก็บตู้ขึ้นหลังคาเก็บยาขึ้นรถครับพี่น้องไปกลับบ้านครับพี่น้องครับ
เออ